เราว่ามันไม่ได้นะ ราคาบ้านหลังนี้คือ ตอนนี้เข้ามาครั้งแรกคือฝุ่นเยอะมาก สวัสดีครับพวกเรา Luxcary
สวัสดีค่ะพวกเรา Luxcary โอเค เดี๋ยวมาแนะนำตัวกันก่อนเพราะว่าพวกเราอาจจะ
เพิ่งเคยเจอกันไงเรา
ใช่เพิ่งเคยเจอกัน
เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกใช่ไหมอ่ะ
ต้องพูดชื่อจริงมันไม่ต้องออกหรอก
พูดชื่อจริงทำไมเรามีชื่อในวงการไง
ไม่ต้องรู้ชื่อจริง เออเรามีชื่อในวงการเนาะโอเค ก็เรานะเราชื่อเฟรมนะคะ ก็นี่
นะครับชื่อคิวครับ
ค่ะ
ก็เราตั้งใจจะเปิดช่องนี้มาเพื่อที่จะก็ทำคลิปนั่นแหละทำคลิปในสไตล์ของพวกเราในวันๆเราทำอะไรบ้างนะครับใช่
เออเราจะทำคอนเทนต์ต่างๆ ที่แบบว่า เออเรามีในชีวิตประจำวันก็จะมาถ่ายทอดมาถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าเออในแต่ละวันทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
อ่ะประมาณนั้นละกันจบกลับเข้าเรื่อง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องบ้านใช่ไหมที่แบบว่า เรามาที่บ้านหลังนี้ได้ยังไงแล้วก็จากบ้านที่โทรมๆแบบนี้มากลายเป็นสตูดิโอแบบนี้ได้ยังไงนะก็เล่าตั้งแต่ตอนแรกเลยเว้ยคืออันนี้เรามาขอนแก่นเพื่อที่จะมาเรียนต่อใช่
เรา ใช่ มาเรียนต่อที่ มขอนแก่นค่ะ
ใช่มาขอนแก่น
ก็ที่บ้านเราอะอยู่ มหาสารคามนะคะก็มาที่ขอนแก่นนะคะพอดีว่าสอบติดอ๋อไม่ใช่
ใช่ ถูกต้อง
<laughs> พูดถึงมหาลัยทุกคนอาจจะสงสัยว่าพวกเราอยู่คณะอะไรอยู่สาขาอะไรนะคะ
อ่า ใช่ครับ
โอเค ก็พวกเรานะคะอยู่คณะเดียวกันนะคะ สาขาเดียวกันนะคะ
ใช่
ก็คือตั้งแต่อยู่มหาสารคามนะคะ เราก็ติดตามกันมาอยู่ด้วยกันแบบ จนถึงมหาวิทยาลัยนะคะ
เย่
ซึ่งคณะที่เราเข้าอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะคะ ส่วนสาขาเนี่ยก็
การจัดการการประกอบการพาณิชย์และนวัตกรรมยาวมากชื่อสาขายาวมากคือยาวที่สุดในคณะแล้ว
ไม่อยากพูด ไม่อยากจะพูด ใช่
ยาวที่สุดในคณะแล้วก็ว่าได้
คือแบบเราไม่จำเว้ยเราจำแค่ว่า สาขาการจัดการแค่นั้นก็คือไม่พูดอะไรแล้ว
เออ
คือจำไม่ได้คือแบบตั้งยาวมาก
ใช่ใช่ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเทอมนะเพราะว่าเรา move เข้ามาก่อนจะเปิดเทอมประมาณ1เดือนเพื่อที่เราจะมาจัดสตูของเรานะครับแล้วก็ขอเล่าอย่างนี้ว่าสตูเรายังไม่เสร็จนะคือได้แค่นี้จริงๆ
ใช่ ค่ะได้แค่นี้อะค่ะ
เราอันเนี้ยแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่าจริงๆมีอีกหลายส่วนที่อยากทำมากแต่ว่าตอนนี้งบยังไม่พอคงคือเรื่องการทำบ้านเรื่องการจัดบ้านเนี่ยมันต้องใช้เวลาถูกไหม
ใช
มัน่ ไม่ได้ทำแบบวันเดียวเสร็จมันใช้เวลานานมากตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมที่เราเข้ามาเจอบ้านนี้ใช่ไหมอย่างแรกคือเรามาเจอบ้านนี้ได้ยังไงถูกไหมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า ตอนแรกอะเราตั้งใจว่าเราจะอยู่หอ
ใช่
ตั้งแต่ตอนที่เข้ามามหาลัยเราคิดว่าจะอยู่หอกันเพราะว่ามันน่าจะดีกว่าเห็นเขาแนะนำว่าอยู่หออะไรอย่างนี้เนาะแต่
อ๋อในมันปลอดภัยอะไรอย่างงี้
ใช่
เออ
แต่คราวเนี้ยด้วยความที่ว่า ผมมาอยากได้พื้นที่กว้างๆอยากได้แบบฉากแบบนี้เอาไว้ทำงานอะไรเงี้ยหรือว่าอยากได้ซิงค์ล้างมืออยากได้เอาไว้ทำอาหารเอาไว้ครัวทำอาหารอะไรเงี้ยซึ่ง การที่ผมเข้ามาหาบ้านนี้ได้ก็ยากอยู่เหมือนกันตั้งแต่ช่วง 2-3 เดือนก่อนที่ผมหาใช่ไหมคือผมเข้าไปอยู่ในทุกกลุ่มเลยนะของหาบ้านเช่าขอนแก่นผมเข้าไปอยู่ในหลายกลุ่มมากนะครับแล้วก็เข้าไป search ดูทุกวันเลยว่ามีบ้านหลังไหนที่แบบราคาดีไหมนะครับซึ่งเรากำหนด budget ไว้ไม่เกินแบบหมื่นอ่ะตอนแรกเรากำหนดไว้ budget ไม่เกินหมื่นต่อเดือนอะไรเงี้ยแล้วคือ
ไม่เกินหมื่น
ก็หาไปเรื่อยๆจนมาเจอหลังนึงมาเจอบ้านหลังนึงก็คือซึ่งราคาเนี่ย 6,500
ใช่ 6,500
มันอยู่แถวๆใกล้ๆกันนั่นแหละครับแต่ว่าอยู่ในซอยลึกก็ประมาณ 6,500 ซึ่งเราเห็นจากภาพเนี่ยราคา 6,500 ที่เห็นคือสภาพดีมากนะครับแล้วก็มีข้างล่างด้วยมี ห้องน้ำมีห้องนอน3ห้องนอนแล้วก็มีห้องว่างห้องเก็บของอีกห้องหนึ่งเนาะซึ่งสภาพเนี่ยดูดีมากราคา
ใช่
6,500 เนี่ย เราตอนแรกเราก็คิดมันดีไหมวะเราจะจองดีไหมซึ่งคือผมก็ถามไอ้นี่แหละผมก็ถามเฟรมเนี่ยแหละว่าเอ้ยเอายังไงดีว่าเราจะเข้าไปดูไหมนะครับแล้วก็ตัดสินใจ
ก็เลย ลองแบบไปหาดูข้างหน้าสิแบบเผื่อมีอะไรอย่างนี้
จริงๆเราก็ตั้งใจจะไปดูบ้านหลังนี้ด้วยสรุปวันต่อมาก็เราก็ไปดูเลยนะครับ พอไปดูทีนี้เสร็จปุ๊บ เราว่ามันไม่ได้นะ
ใช่คือซอยมันเล็กไงคือ
เราว่าไม่ได้ ใช่
ซอยข้างในอะมันเล็กแล้วแบบถ้าตรงไปก็คือแบบเอ้ยมันจะกลับรถยังไงถ้าเป็นรถใหญ่อะก็เลย
ใช่ คือแบบ
หาที่ใหม่เถอะแบบลองหาที่ใหม่ดูไหมอะไรเงี้ยเผื่อแบบมีอะไรที่ดีกว่านี้มันเหมือนได้แค่รถแค่คันเดียวผ่านไปแต่ถ้าแบบถ้ามีสองคันแล้วแบบมาเจอกันอะไรเงี้ยมันก็แบบมันก็ไปไม่ได้ไงมันก็ต้อง
มันก็จะ มันก็ไปไม่ได้
รถบางคันมันต้องถอยออกไปแล้วแบบคันนี้ค่อยเข้าอะไรเงี้ย
เย่ มันซึ่งมันลำบากเราเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเราคงจะมีรถใหญ่แหละ เรา
ในอนาคต
<laughs> แล้วก็คือขับจากมหาลัยเข้ามาที่บ้านเนี่ยมันไกลมันอยู่ในซอยลึกก็เลยคิดว่า
มันไม่สะดวก
บ้านมันก็เลยเป็นเราต้องปัดบ้านหลังทิ้งไป
แต่ว่าบ้านนี้บ้านที่อะไรวะ6,000อ่ะมันสวยนะจริงๆสวยแต่ว่าคือด้วยความที่ว่ามันไม่สะดวกตรงที่ว่าทางเข้าแล้วก็มันไกลด้วยก็เลยว่าลองไปหาที่อื่นที่มันแบบ
สวย ใช่
ใกล้มหาลัยมากกว่านี้แบบสะดวกการ
ที่ อืม ใช่
ไปเข้ามหาลัยอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ขับรถออกมาเว้ยขับรถประมาณแบบ400-500 เมตรใช่ไหมขับออกมาเพื่อที่จะมาถามคนแถวนั้นว่ามีบ้านเช่าให้เช่าไหมครับ ใช่ไหมอันเนี้ยก็เลยไปถาม
ใช่ เราก็เลยไปเจอป้าคนหนึ่ง
แล้วก็เลยไปเจอป้าคนหนึ่งเว้ย
<laughs> ป้าเขาก็แนะนำมาแนะนำ
แบบ อ่า
เจ้าของบ้านหลังนี้มา
อืม
ใช่นั่นแหละประมาณนั้น
ใช่แล้วเราก็มาดูบ้านหลังนี้ตอนแรกเราก็ว่าเฮ้ยโอเคนะโอเคนะ
โอเค โอเค
ต้องบอกก่อนนะว่าราคาบ้านหลังนี้คือ 4,000 บาท
ใช่4,000 บาท
4,000 บาท
แล้วคือเพื่อนอะคิดว่าประมาณ8,000 6,000อะไรเงี้ย
คือเพื่อนนะบอกเราว่าเฮ้ยบ้านเนี้ยราคาแบบเกือบหมื่นป่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ 8,000หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่คือบ้านหลังเนี้ยจริงๆแล้วราคา4,000 บาทเองเว้ยต่อเดือน
4,000นี่คือแบบเฮ้ยพยายามมากเลยให้มันแบบได้ราคาที่แบบไม่เกิน5,000 อะไรเงี้ย
อืมไม่เกิน5,000แล้วพอหารออกมาแล้วแม่งพอดีว่ะมันคือถ้าหารออกมาจริงๆก็ประมาณคนละพันกว่าบาทซึ่งถ้ารวมค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะอื่นๆก็น่าจะไม่เกิน2,000อะไรเงี้ยซึ่งมันถูกมากเหมือนกันปกติถ้าเป็นหอก็จะราคาแบบ3-4
ถ้าคนละพัน ใช่ก็เลยประหยัด
พันอะไรอย่างนี้เนาะก็
เราจะช่วยพ่อแม่ประหยัดเงินก็เลยเลือกอันที่มันถูกๆอะไรเงี้ย
เออ ก็เลยเลือกที่นี่ใช่แล้วก็ได้ที่ก็ดีนะก็คือข้างล่างก็มีห้องโถงใช่ไหมแล้วก็ข้างบนเป็นแบบห้องนอนห้องของผมกับห้องของเฟรมนะครับซึ่งห้องผมเนี่ยมีแอร์แต่ห้องมันไม่มีแอร์ไง
ใช่ ก็คือมันร้อนมากเลยแบบช่วงที่แบบว่าตอนเย็นแล้วแบบว่าอากาศร้อน
อากาศร้อนตอนเข้ามาอยู่แรกๆเนี่ย
ว่าแล้วแบบ
ร้อนมาก <laughs> ร้อนมากแบบ
คือแบบ มันนอนไม่หลับมากก็เลยแบบต้องแบบทำทุกวิถีทางในการแบบเปิดพัดลมไม่เอาพัดลมแบบโอ้โหพัดลมใหญ่ๆมาเอ้ยช่วยไม่ได้
ซึ่ง กลับมาที่ห้องผมคือห้องผมมันเย็นอากาศถ่ายเทเว้ยแล้วแบบมันลมเข้าตลอดอ่ะมันแบบ
แล้วก็คือแบบไม่ยุติธรรมมากเลยนะแบบไม่ติดแอร์ให้ด้วยนะแล้วประเด็นไปติดแอร์ที่ห้องที่แบบว่าเอ้ยลมเข้า
ห้องที่ ไม่ใช่อ่ะก็ตามนั้นแหละ
ทำไมแบบทำไมอะไรเงี้ย
<laughs> ช่วยไม่ได้นะ ก็เอาเป็นว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียแล้วกันคือมันแบบว่ามันไม่ได้เล็กมากขนาดนั้นมีมุมให้เราทำงานมีห้องครัวมีซิงค์ล้างมืออะไรเงี้ยมีซิงค์ล้างจาน ก็ถือว่าดีโอเคผ่านไปกับเรื่องมาเจอบ้านก็พอเข้าใจแล้วเนาะส่วนต่อมาคือทำความสะอาดบ้าน คือ สิ่งที่เหนื่อยกว่าการตกแต่งบ้านคือการทำความสะอาดบ้านในช่วงแรกคือด้วยความที่ว่าตามราคา 4,000 ต่อเดือนใช่ไหมตอนนี้เข้ามาครั้งแรกคือฝุ่นเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากเต็มพื้นไม่ว่าจะเป็นชั้นล่างหรือชั้นบนเนี่ยมีฝุ่นเต็มไปหมดเลยถู 2-3 วันก็ไม่เสร็จ
ก็คือแบบเหนื่อยมากแบบ
ใช่เหนื่อยมากคือ
เหนื่อยปวดหลังปวดขาปวดแบบอ้ายปวดทั้งส่วนเลยไม่ไหวแล้ว
ปวด แต่พอจัดเสร็จถูบ้านเสร็จคือ ดีกลายเป็นบ้านขึ้นมาในทันทีจากตอนแรกที่แบบมันรกมากจริงๆฝุ่นเต็มไปหมดเลยพอจัดบ้านเสร็จเริ่มตกแต่งบ้านแล้วทีนี้ นี่เรามาถึงโซนที่เราต้องการแล้วนะครับ คือแบบ น่ารักเวอร์ อุ้ย
ตู้เก็บเงินล้านเฮ้ยเผื่อรวยไง
เอามาทำไม จำเป็นไหม ตอนนี้ไปหาผมเช็ดเท้าไปดูข้างหน้าก่อนไปนี่ก็สวย มันเป็นไม่เอาไม่เอา129
เฮ้ยถูกแล้วเหรอ
มันสวยดีนะแต่เหมาะกับบ้านเราไหมล่ะ
หมอบ้านเหรอ
มันจะเหมาะกับสีบ้านเราไหม
อ๋ออีเหมาะนะ เหมาะบ้าง สวยมากเลย ไม่เหมาะกับ ที่เจ็ดตีน
เรื่องที่ 3เรื่องตกแต่งบ้าน
บ้าน
คือเราตกแต่งบ้านนะจริงๆเราใช้งบประมาณคือจริงๆเรากำหนด budget ไว้นะครับคือเราอยู่กัน3คนก็คือมีผมมีเฟรมแล้วก็เพื่อนอีกคนนึง
ใช่
หารกันคนละพันเพื่อที่จะซื้อ ของตกแต่งบ้านใช่ไหมก็ 3,000 จริงๆอ่ะ 3,000 ได้ประมาณเท่านี้นะครับซึ่งอาจจะได้เสียเพิ่มอีกนิดนิดหน่อยๆก็ถือว่าอยู่ในงบคือจริงๆอ่ะการตกแต่งบ้านอ่ะเราไม่ได้ทำวันเดียวเสร็จเราต้องแบบตกแต่งไปเรื่อยๆจนแบบ
ใช่ ต้องค่อยๆทำ
ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับก็ ฉากผ้าอันนี้เป็นผ้านะผ้าที่ซื้อมาเป็นผ้านะครับก็ซื้อมา100แล้วก็กรอบรูปเนี่ยอีก2อันเนี่ย40 บาทนะครับอันละ 20 บาท
40 บาทโคตรประหยัดเลย
ใช่แล้วก็ไปหาตามร้าน Twenty Shop คือมัน
นี่ Twenty Shop นะคะ Twenty Shop นี่ก็ Twenty Shop อันนี้
ใช่อันนี้
Twenty Shop
แล้วก็ไอ้ต้นไม้นี้ก็ซื้อมาจาก SHEIN อ่ะเพื่อนมาแนะนำมา
อ๋อ SHEIN ด้วยอ่ะ SHEIN
แล้วก็ จริงๆของส่วนใหญ่ซื้อจากLazada กับ Shopee เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่เราซื้อจาก Shopee อ่ะ Shopee ก็มีโต๊ะคอมอันนึงแล้วก็โต๊ะที่รองอันเนี้ย
ใช่
ที่ใส่กระถางตั้งกระถางใช่
ใช่ นี่ด้วย
ก็เยอะเหมือนกันจาก
อุ้ยสะดวก
Shopee ก็ถือว่าประหยัดงบไปได้พอสมควรเลยก็คิดว่าในอนาคตก็คงจะ จัดเพิ่มอีกแน่นอนแล้วมันน่าจะสวยกว่านี้แน่นอนก็เอาไว้เราเก็บตังค์ก่อนแล้ว <laughs> จัดเพิ่ม
เราจะค่อยๆอัปเกรดไปเรื่อยๆ
ใช่แต่เท่านี้ก็ถือว่าโอเคใช่ไหมเป็นประมาณนี้สำหรับการจัดบ้านของเราในคลิปแรกในคลิปเปิดบ้านแรกเลยนะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับก็
ใช่
เป็นคอนเทนต์แรกของเราแล้วกันเพราะว่าในคอนเทนต์หน้าเนี่ยเราก็คงจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาเสนอให้ทุกคนได้ชมกันนะครับก็
ใช่ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่วนช่อง
Subscribe my channel
ช่อง Luxcary Official นะคะ
ครับขอบคุณทุกคนแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันสำหรับช่องนี้ถ้าทุกคนอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำให้แล้วกัน โอเค
โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะก็ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย